สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมสื่อมวลชนทุกท่าน รวมถึงผู้ติดตามในช่อง YouTube พี่น้อง FC ทุกท่านที่ติดตามอยู่ กระผมนายวรมันสร้างพล ตำแหน่งผู้จัดการศูนย์อนุรักษ์ช้าง ช้างทองคำหรือบริษัทช้างทองคำวงเล็บประเทศไทยจำกัด มีเรื่องสำคัญที่จะต้องออกมาชี้แจงเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบปัญหา ปัจจุบันที่เกิดขึ้นกับศูนย์อนุรักษ์ช้างช้างทองคำและมีผลกระทบอยู่ครับ กระผมขอเท้าความก่อนนะครับ ศูนย์อนุรักษ์ช้างช้างทองคำก่อตั้งโดยหลวงปู่ครูบาธรรมุนี และมีนายธนบดีพรหมสุขดำรงตำแหน่งประธานกรรมการบริหารจัดการบริษัท ที่ก่อตั้งศูนย์อนุรักษ์ช้างขึ้นมาเพื่อจะดูแลรักษาช้างแก่ ช้างที่เคยทำงานหนัก และช้างที่เคยทำร้ายคนนะครับ หรือเรียกว่าช้างดุได้ดำเนินกิจการมาแล้วเป็นระยะเวลา 10 ปี นอกจากนี้นะครับยังเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายกาแฟขี้ช้างรวมถึงกาแฟพรีเมียม และสินค้าแบรนด์ช้างทองคำอีกมากมายหลายอย่างรวมถึงกิจการอื่นๆ ในเครือข่ายของท่านประธานธนบดีพรหมสุข จุดประสงค์หลักนะครับคือเพื่อดำเนินขอโทษนะครับ จุดประสงค์หลักนะครับ คือเพื่อนำรายได้มาบริหารจัดการศูนย์อนุรักษ์ช้างช้างทองคำทั้งระบบ และยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยว โดยไม่คิดค่าบริการเข้าชมหรือว่าชมฟรี เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ และข้อมูลในการชมช้างนะครับ ที่ตั้งอยู่ตำบลนาข่าอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม จนกระทั่งปัจจุบันนี้มีกลุ่มคนบางกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นนามบุคคลก็ดีหรือนามกลุ่มบุคคลก็ดี ได้พยายามให้ข้อมูลบิดเบือนความจริง ผ่านสื่อโซเชียลต่างๆ โดยข้อมูลนั้นมีผลกระทบโดยตรงกับการดำเนินงานของศูนย์อนุรักษ์ช้างช้างทองคำดังนี้นะครับ 1. ส่งผลให้นักท่องเที่ยวน้อยลง 2. ลูกค้าที่เคยทำงานนะครับเกี่ยวกับธุรกิจกาแฟนะครับ ลูกค้าที่เป็นลูกค้าเก่าแก่นะครับ และเคยซื้อขายเกี่ยวกับกาแฟโทรมาสอบถามเรื่องที่กลุ่มดังกล่าว ลงในสื่อว่าเป็นความจริงหรือไม่นะครับ 3นะครับลูกค้าที่มาเที่ยวมีคำถามเกิดขึ้นอยู่เสมอว่า ข่าวที่ลงในสื่อของกลุ่มคนบางกลุ่มเป็นความจริงหรือไม่นะครับทำให้เจ้าหน้าที่และผู้จัดการต้องมาอธิบายลูกค้าบ่อยครั้ง ลูกค้าเก่าแก่ที่เคยทำธุรกิจกับเราเกิดความไม่มั่นใจในการทำธุรกิจกับเรานะครับ ข้อ5นะครับผู้ที่เคยช่วยเหลืออุปถัมภ์ศูนย์อนุรักษ์ช้างช้างทองคำอยู่ เข้าใจผิดทำให้ไม่ได้รับความสนับสนุนจาก จากผู้อุปถัมภ์อีกต่ออีกเรื่อยมานะครับ 6 นะครับทำให้คนในโลกโซเชียลเริ่มสับสนกับจุดประสงค์หลักของศูนย์อนุรักษ์ช้างทองคำนะครับที่เคยประชาสัมพันธ์ไว้ก่อนหน้านั้นว่านำรายได้มาช่วยเหลือช้างทุกระบบหรือเปล่านะครับหรือเป็นข้ออ้างในการทำธุรกิจนะครับตามที่กลุ่มคนดังกล่าวได้ลงผ่านโซเชียลนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับก่อผลมาให้นะครับเป็นผลให้ประชาชนเข้าใจผิดวัตถุประสงค์หลักของศูนย์อนุรักษ์ช้างช้างทองคำและทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงเป็นอย่างยิ่งนะครับถูกดูหมิ่นและถูกเกลียดชังมีผลกระทบต่อศูนย์อนุรักษ์ช้างช้างทองคำอย่างหนักนะครับ ผมนะครับไม่เข้าใจว่ากลุ่มหรือบุคคลดังกล่าวนะครับต้องการอะไรเพราะนะครับไม่มี การ โทรมาขอข้อมูลจากศูนย์อนุรักษ์ช้างช้างทองคำเสนอข่าวอยู่เพียงฝ่ายเดียวและข่าวที่ออกมาไม่มีเอกสารประกอบนะครับ ไม่มีการขอตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้นแล้วค่อยนำไปลงข่าวนะครับหากประชาชนคนใดต้องการข้อมูลชัดเจน นะครับให้ติดต่อมาที่ ติดต่อสอบถามนะครับได้ที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างช้างทองคำไม่ว่าจะเป็น จังหวัดสระบุรีนะครับหรือว่า มหาสารคามนะครับเพื่อสอบถามข้อมูลเท็จจริง และนำไปลงผ่านสื่อ โซเชียลต่อไปนะครับจึงเรียนมาเพื่อทราบว่าปัจจุบันนี้เรากำลังถูกคุกคามและส่งผลให้การดำเนินงานของศูนย์อนุรักษ์ช้างช้างทองคำเป็นไปอย่างลำบากมากครับ ขอบพระคุณครับ